ที่เขาให้เอาปลาร้ามา ให้ผู้ใหญ่แจกแต่มันไม่เยอะหรอกมันแค่
อ๋อ
3 โลเองผู้ใหญ่จะแจกนางรำบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่
ได้เลย
เพราะว่าผู้ใหญ่ก็แบ่งไว้กินบ้าง ครับเดี๋ยวมอบมาทำพิธีมอบก่อนจะได้ถ่าย
จ้ะจ้ะ
มาถ่ายเลยนะครับ
5แพ็ค
อืม
แดงแดงกับส้มพระพี่แอนเป็น แดงกับส้ม
อ๋อ
เอา
เรื่องนั้น
อืม
เขาอันเขาจองบัตรกันนะครับ เลย
อีกแพ็คหนึ่ง สีส้มเอามาแล้วเนาะ
ปลาแดงใส่ตำ
คนละสูตรป่ะครับ
มันเป็นสูตรแกงสูตรส้มตำ
อ๋อ
อันนี้สูตรหนึ่ง
มันก็เลยแยกสูตรกันฝาแดง
อันนี้สูตรสอง
ฝาแดงใส่อะไรนะ
แดงตำ
แดงตำ
อ๋อแดงต
อ่ะเอาทางไหนทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน
ทางเดียวตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้แหละ
นี่ไง
เนาะ
แดงใส่ตำ ส้มใส่แกง
ฝาส้มใส่แกงฝาแดงใส่ตำสูตรนะครับนี่คือสูตรเขา
ใช่ ใช่
ำส้มแกงแดงตำเนาะ
บอกมัน ไอ้ทำไมต้องเป็นฝาแดงทำไมต้องตำเขาบอกกลิ่นมันจะนงโหน่งว่างั้นอ่ะพอเขาพูดมา
แน่ อืม
อืม
เพราะแอนบอกมันไปชิมมาก่อน เรื่องแบบนี้
<laughs>
ไม่เอ็นนี่โอนเอ็ดมินเอ็ดมิน
นะครับ
แอนแอดมินค่ะ
อันนี้นะครับเป็นของฝากนะครับน้ำปลาร้า ลุงป้าปลาร้านัวนะครับชื่อสูตรนะครับแล้วก็ เป็น
อืมอ่ะ
FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณเหนียวนึ่งกับคุณกอแก้วนะครับให้มามอบให้ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับและให้ผู้ใหญ่บ้านจัดการอาจจะไม่เยอะครับก็แล้วแต่ผู้ใหญ่พิจารณา
ครับได้ครับ
นะครับ ก็ นะครับประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
มีอะไรแล้วก็เดี๋ยว เราจะมีงานบวงสรวงองค์ปู่นะครับก็ต้องรบกวนผู้ใหญ่ ครับเหมือนเดิมแล้วก็คงจะประชุมร่วมกัน
ครับได้ครับ
นะครับในหน้านั้นครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ป้าแตนทีมงานยูทูบเบอร์คุณเหนียวนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะป้ากองแก้ว
ที่มอบปลาร้าให้เดี๋ยวจะชิมดูไปชิมแล้วล่ะที่บ้านสรศรีเขาว่า
ครับ
อืม
ส้มตำอร่อยมากวัน
อร่อย
อืม
คืนนั้นน่ะ ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะไม่แน่นะ FC ดูจากคลิปทุกคนปุ๊บอาจจะสั่งให้เพิ่มอีก
นะครับอาจ
อืม
ค่ะ
จะมีก็ได้จะมามอบ
ก็จะแบ่งนางรำไปนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อาจจะน้อย
เอาไปก่อน
ครับจะถือว่าเป็นน้ำใจนะครับ
มีอะไรก็มา
มาให้ชิมก่อน ค่ะ
หากันผมก็คุณประทายข้าวธันวาเลยวันที่20เดี๋ยวผมก็จะไปหา
อ๋อครับแจ้งครับแจ้ง
อ๋อคุณประไทยข้าว
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่มากค่
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะ ปลาส้มใส่ตำก็ได้นะคะจ้า
อ๋อครับ
ค่ะป้าบอกว่าใส่ตำก็อร่อย
<laughs> นึกว่าจะเจอไหมเนาะจะเจอไหมเนาะ
ผมว่าจะไปบ้านคำเจริญทอดบุญกฐินก็รอไปบ่ายหน่อยก็
อ๋อ
ครับ
โอเค
อืม
สวัสดีค่ะ
มีข่าวดีมีข่าวดี
มีข่าวดีโอ้ยชอบข่าวดีเนี่ยมีผู้ชายมาแจกบ่
มีผู้ชายมาเจอ
มีอยู่
ใช่กินผู้ชายเป็นอาหารไง
นี่ไงข่าวดีมาแล้ว
ดีมาแล้ว
ไปเอาถุงหยิบหน่อยนะเอาไป
ไอ้ข้าวเอาถุงเร็ว
มีแต่คนมีมือเดียว
อ้าวทีนี้แหละ
สวัสดีครับยายสวัสดี
มาแล้วนะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
เดี๋ยว
อุ้ยหมักบัว
ดาดาขึ้นไปดาดาขึ้นไปเดี๋ยวจะ
เออบักบัว 20 บาทค่ะซื้อให้ยายจ่อยหน่อย
ข่าวดีข่าวดี
เอาไว้ให้หน่อยถุงนึง
จ้า
เก็บเงินปลายทาง
โอ
ได้เลย้
ย
<laughs>
ไว้หน่อยถุงหนึ่งเด้อ
ยายไปไหนมา
เก็บเอาเลยค่ะเอาเลย
ยายไปไหน
จ้า
ค่ะ
มาครับ
จ้า
ไปซื้อ
อ๋อ
อืม
ก็จะเบรกเก่งเส้นป่ามาบัว
จ้า อ่า
เอาแล้ว
อืม
นะวางตรงนี้เดี๋ยวจะมอบตรงนี้แหละได้ไหมครับ
เอาตั้ง ได้
รู้หรือยังว่ามาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้คร่าวๆคร่าวๆเพราะว่าไปทำบุญที่วัดโพมาจากวันนอน ไปตำมะฮุงนะใส่ปลาร้าเอาที่ถือไปด้วยนะ
อืม นั่น
พูดมากินก็ยองว่า
ไปฟังโน้น
ไปไปพี่ไปฝั่งนู้น
อร่อยว่าอร่อยว่าอร่อย
ไปฝั่งทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาออกแม่
มายืนเป็น background ช่วยหน่อย
โอ้เขามาถ่ายคลิป
ไม่ค่ะ
อ่ะชาวบ้านมายืนเลยค่ะ
มาในแม่ชาวบ้านเราเลวชาวบ้าน
ชาวบ้านนี่ชาวเมืองอันนี้ชาวเมือง
แม่มาแม่
เด็กๆเด็กๆมายืนก็ได้นะคะ
อันนี้
อันนี้
นะครับ มี FC ผู้ใหญ่ใจดีเขาให้เอามา
ไปบ้านไหนมา
ให้แจก
อ๋อ
นางรำ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ
หรืออะไรนะแล้วแต่พิจารณาดู
จ้า
มันมีไม่เยอะนะครับมีแค่นี้
จ้าไม่เป็นเออไม่แค่นี้ก็เอาแค่นั้นแหละ
คนละขวดคนละขวดให้ได้ชิมดูว่า
จ้า อืม
มันอร่อยแค่ไหน
อืมแล้วต่อไปก็จะมาขาย
อ่า แดง
ครับ
แดงอะไรพี่
อืม
ส้มใส่
แดง
แดง
แกงแดงใส่ตำ
อ๋อส้มฝาส้มนี้เอาใส่แกงนะ
เออ
ครับ
อืม
แดงในสตาม
ฝาแดงนี้ใส่ตำ
ฉันชอบตาม
อ่า อ่า
เพราะว่าจะไปแล้วพรุ่งนี้ก็จะไปทำกฐินบุญกฐิน
ทำ ไมแดงมีมาอันเดียว แดงอันเดียว
อืม
ใจร้าย ฉันจะไม่ให้ใคร
โซ
อัน
ฉันจะไปทำบุญพรุ่งนี้
เขาบอกว่าแค่ขยำข้าวใส่พริกป่นก็อร่อย
อ๋อ ไม่
โอ
แล้ว
ป้าปุ้ยสีส้มก็ใส่ตำ
้
นะ
ได้ค่ะ
บ้า
รับมอบก่อนครับ
อืม
อร่อยไหมอ่ะมอบ
สีส้มมัน
มอบเป็นนะ
มอบมอบ
จะตวงตวง
ครับ
ค่ะ
เออเออ
จาก คุณเหนียวนึ่งรู้จักคุณเหนียวนึ่งไหมครับ
โอ้ย ขอบคุณนะคะไม่รู้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วก็คุณกองแก้ว นะครับให้เอามาให้
อ่ะ
ครับ
อืม
ลุงป้าปลาร้านัว
อ๋อ
นะครับยี่ห้อนี้
ถ้าอร่อยแล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ลุงป้าปลาร้านัวนะครับ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
อันนี้สูตร2อันนี้สูตร1
เออใช่
ขี่มอไซค์
ครับมี 2สูตร
เออถูกต้องใครทำก็แบบนี้ทุกคนนั่นแหละมี
ไปซื้อได้เลยนะคะที่บางปู่ ค่ะ
สูตร2 สูตร1 ใช่ไหมใส่ตำใส่
หนึ่งสองค่ะค่ะ อืม
ที่นี่ตำบ่อยไหมครับ
เนี่ยแกะถั่วดินถั่วเนี่ยอยู่เนี่ยจะไปตำ
โอ้โอ้
เอ่อ
พรุ่งนี้จะไปโฆษณา
โอ้
สอง
พรุ่งนี้
ตำที่ไหนครับ
ตำที่อัน
230ค่ะ
แพ็คละ
พังโคนเอ้ย
แพ็ค ค่ะ
ที่วานอนที่วัด
หกขวด
ที่วานอน
วานอนงาน
ค่ะ
โอ้
กฐินค่ะ
อร่อยมากใครตำ
ครับ
เพราะว่าได้
ก็อร่อยค่ะ
รับเกียรติเขาไปทำกับข้าว
รับเกียรติเนาะ
อย่างสูงเลย
มีแต่คนบอกว่าอร่อยอร่อยน้ำปลาร้าอร่อย
ถ้าไปในพรุ่งนี้เราจะว่าอร่อย
พูดดีแบบนี้น่าจะสมัครสสเนาะ
เออ
พูดดีต้องใส่จะได้สส
ค่ะ
ครับ
เหมือนแล้ว
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่มีอะไรก็มาให้
FC
พี่เหนียวนึ่งกับป้ากองแก้วค่ะค่ะ
พี่เหนียวนึ่งป้ากองแก้วขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะกับ ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
มาปุ๊เราพวกเราอุดหนุนยาย
มาเจอกันที่คำชะโนด
ปุ๊ หาลำไยหมุนปุ๊
<laughs> หาลำยังไง้
โอ นี่ไงของอร่อยของอร่อย
โอ้ ของขายเสื้อ
นี่ แต่ว่าคนทำบุญกับหนูเยอะมากหนูส่งไปแบบให้เฉพาะคนที่ว่า เราสนิทจริงๆอะ
ครัวคำชะโนด ตั้งตัวยาวก็ได้ นี่มันพอกันไหม ไม่พอ
โอ้แค่นี้เองคนแค่5 คนเอง
แค่หาคน มีแต่คนตัวใหญ่ นั่น
เราจะเลยมาหน่อยนึง
อืม
อันนี้สี่ ไม่ต้องเยอะหรอกครับเดี๋ยวเป็นหวัด เอาไก่ตัวนึง เอาส้มตำไหม กินน้อยๆอย่ากินเยอะ
กินน้อยๆ
เอาส้มตำไหม มีส้มตำด้วยใช่ไหม
เผื่อเช็ดแล้วมันดีขึ้น
เดี๋ยวน้องเราไปติดต่อ
อะไรมันก็สู้กล้องหลังไม่ได้นะ
ผมอ่อนเนาะ
โอ้
จำปาดงไม่กินนะ
เขาปรับแสง
มากินคำชะโนด
ปุ๊บปรับแสงบอก ไม่น่าหรอกโอเคชัดแล้ว เมื่อกี้ปุ๊บปรับแสง ช้อนเอาไหม
ไม่เอาเราไม่กิน
มือเลอะ
เอาเลย อร่อยนะไก่ย่าง อร่อยงาขาว
อร่อยป่ะพี่ อร่อยป่ะ
ไก่ย่าง
นึกถึงส้มตำเราเลย ตอนที่ไปตำเรา
อันนี้เท่าไหร่
ไม้เท่าไหร่ ไม้เท่าไหร่
ตัวละ150
อ๋อ พี่ เอาไก่ย่างแห้งๆได้ค่ะพี่ ใส่กล่องเด้อ พี่เอาแห้งๆตัวเดียว ตัวเดียวค่ะ ถ้าน้องแถมให้ก็จะเอาอยู่ จะไปฝากลูก คุณพี่นวัดบอกอร่อย
คุณแม่
คืออะไรไปกิน พิกกี้ใช่
ก็อยากให้ที่เหลือสั่งน้ำมามากคือ
ร้านครัวแม่ละวันเหรอ
ก็ไปครัวแม่ละวันนั่นแหละถึงได้ไปทางนั้นไง
ก็ไปบอกแก้ว
อืม ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้ไปหรอก
แล้วก็มาวัดป่าห้วยบง
อืม ก็ได้ไปทางนั้นนะก็เลยได้แวะ
เจ็บท้อง
พูดยี่คนหนูจนหิว จริง
แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะขายได้นะ ถ้าไม่พูดก็ขายไม่ได้
เห็นไหมก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มใส่เรา
จริงๆเราสามทีอยู่นั่งยิ้มแต่ละปุ๊บเนี่ยเราแวะเลย คนใจอ่อน
เขามีมินิฟอร์มด้วย
เราเป็นคนใจอ่อนมากเลย
มีเสียงหวานไม่ได้
ไม่ได้
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่
ไก่ย่างร้อนๆปลาเผาร้อนๆเลยนะจ๊ะเชิญด้านในได้จ้า เลือกที่นั่งเลยนะจ๊ะเลือกนั่งได้เลยค่ะ
โอ้สะอาดสะอาดเลยนะ
ชุดปลาเผานะคะ รับอะไรเพิ่มสั่งได้นะจ๊ะพี่ได้สั่งข้าวเหนียวไหม ค่ะเดี๋ยวพี่เขากำลังทำนะคะ รับอะไรเพิ่มสั่งได้นะจ๊ะ
ปุ๊ดึงกระดาษด้วย
ทานข้าวได้นะคะไก่ย่างส้มตำปลาเผาจ้า เชิญด้านในได้นะคะ ไก่ย่างร้อนๆปลาเผาร้อนๆจ้า
คลิปนี้ก็
เชิญด้านในได้ค่ะ
ไก่ย่างตัวละ150 บาทนะคะ
ไก่ย่างหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่ง
ปลาเผาก็อร่อยนะจ๊ะ
แล้วไก่ต้องตุ๋นค่ะ
เอาเลย เอาเลยเดี๋ยวหนูไปต่อนู่นต่อนี่เดี๋ยวพี่
ใครเอาเลยค่ะ